เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาทงเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Life Channel by Yamaha เรามาเริ่มกันที่กิจกรรมสำคัญเอาใจคอมอเตอร์สปอร์ตกันนะคะ บริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด แถลงความพร้อมร่วมศึก Thai GP สองพันยี่สิบสาม ส่งไอเดียกฤตภัทรดาวรุ่ง bLU cRU ลุย Moto ทรี พร้อมมอบสิทธิ์ส่วนลด ค่าบัตรเข้าชมสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัดกิจกรรมเต็มรูปแบบเอาใจแฟนมอเตอร์สปอร์ต ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ทั้งนี้คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหาร คุณพานุพลกิตติคำรณ รองผู้จัดการใหญ่ด้านการค้า บริการและอะไหล่ คุณบัวทิพย์จันดำรงกุล รองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนการค้าและการตลาด พร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด และดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย คุณโชติชนกชิดชอบ ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมต่างประเทศ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต คุณตนัยสิริชาญวิทยารม กรรมการผู้อำนวยการสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต คุณชัยวัฒน์จุนถิละพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมในงานแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมศึก MotoGP สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก รายการ โอ อาร์ Thailand กลางปี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับการแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบสาม ในประเทศไทยปีนี้ yamaha พร้อมส่งไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำ ดาวรุ่งสังกัด Yamaha Thailand Racing Team ภายใต้โครงการ Road to the World Class ที่สร้างผลงานระดับโลก ในรายการอาสาบลูครูยูโรเปียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ลงทำการแข่งขันในรุ่น Moto ทรี ด้วยสิทธิ์ Wild Card ต่อหน้ากองเชียร์ชาวไทย โดยทั้งนี้คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทย yamaha มอเตอร์จำกัด เปิดเผยว่าในปีนี้ yamaha ยังคงภาคภูมิใจกับการเป็นส่วนหนึ่งของ MotoGP ในประเทศไทย เราพร้อมสร้างความตื่นตาตื่นใจ และสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆความเร็วชาวไทย เพื่อให้ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีตลอดการแข่งขันไทยแลนด์กลางปี นอกจากนี้ยังมีความภูมิใจเป็นอย่างมากที่จะส่งนักบิดดาวรุ่งชาวไทย อย่างไอเดียกฤตภัทรเขื่อนคำ ลงแข่งขันด้วยสิทธิ์ Wild Card ในรุ่น Moto ทรี ภายใต้สังกัดทีมไทยอย่าง Yamaha Thailand Racing Team และนี่จะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเด็กไทย สู่การแข่งขันระดับ World Class พร้อมกันนี้แฟนๆ มอเตอร์สปอร์ตชาว yamaha จะได้รับสิทธิ์ส่วนลดพิเศษถึง ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันทุกประเภท ทั้งบัตร Grandstand และ Quartararo Stand พิเศษสำหรับบัตรการ์ดตาราง Race Stand จะได้รับของที่ระลึกลิขสิทธิ์แท้จากฟาบิโอ กาวตาลาโลอีกด้วย เพียงคุณโชว์กุญแจรถจักรยานยนต์ yamaha ทุกรุ่น ที่จุดจำหน่ายบัตรเคาน์เตอร์เซอร์วิสใน เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ยังไม่จบแค่นี้ พร้อมกันนี้ yamaha เตรียมความพร้อมรับความยิ่งใหญ่ จัดเตรียม Yamaha จี พี Pavilion พร้อมยิ่งใหญ่ต้อนรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตจากทั่วทุกมุมโลก เต็มอิ่มกับกิจกรรม และรับของรางวัลแบบเต็มรูปแบบ พร้อมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษให้กับลูกค้ารถจักรยานยนต์ yamaha ที่เข้าร่วมชมการแข่งขัน Thai GP ในครั้งนี้อีกด้วย ห้ามพลาดนะคะ
ทาง yamaha ขอเชิญชวนผู้ชื่นชอบรถจักรยานยนต์ทางเรียบนะครับ ซึ่งการแข่งขันระดับโลกอย่าง MotoGP ได้เวียนกลับมาไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็ไปที่บุรีรัมย์เช่นเคย เอ่อเดือนตุลาคมวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า นะครับ เราก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอยากช่วยกันเอ่อเข้าไป ชมการแข่งขันระดับโลกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วก็ปักหมุดตรงนี้เนี่ยให้ดังไปทั่วโลกเลยนะครับ สำหรับ yamaha เองนะครับก็มีสิ่งตื่นเต้นเร้าใจหลายอย่างที่จะมอบให้นะครับ เริ่มต้นจากการที่เจ้าของ yamaha นะฮะไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดนะฮะปีไหนก็แล้วแต่นะครับ เพียงแต่ท่านนำกุญแจของท่านเนี่ยไปซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็สามารถซื้อบัตรรถเอ่อ MotoGP เนี่ยลดได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะครับ ไม่ว่าท่านสนใจที่จะไปทาง Grandstand หรือ Quartararo Stand ก็ตามนะครับ สำหรับผู้ที่ซื้อบัตรทาง Quartararo Stand นะครับก็จะได้เอ่อที่ระลึกพิเศษนะครับที่เราจัดให้เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ของ Fabio Quartararo หมายเลข ยี่สิบ ของ Yamaha นะฮะซึ่งตอนนี้นี่ก็เอ่อร่วมแข่งขันในระดับโลกนี่ก็ทำอันดับขึ้นมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ สำหรับรายการที่อยากจะเชิญชวนท่านช่วยกันเชียร์นะครับ ก็คือการแข่งขันที่เรา Yamaha ได้ส่ง นักแข่งไทยนะครับ เข้าร่วม Moto ทรี ในการแข่งขันในปีนี้นะครับเอ่อนักแข่งของเราชื่อว่าคุณไอเดียนะฮะหรือกฤตภัทรเขื่อนคำซึ่งเป็นดาวรุ่งหน้าใหม่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเอ่อก็ได้แข่งขันที่ที่ Yamaha อาร์ ทรี Blue Crew อยู่ที่ยุโรปนะฮะซึ่งก็ผลงานดีมากนะฮะเอ่อในปีขณะนี้อยู่ที่อิตาลีเนี่ยได้โพเดียมถึงสองครั้งทีเดียว ครั้งนี้เนี่ยพอถึงตุลาคมก็มีความพร้อมที่จะเข้าร่วมการแข่ง Moto ทรี นะครับก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันเอ่อเชียร์นักแข่งไทยในเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะครับ ส่วนรายการใหญ่นะฮะก็พลาดไม่ได้คือ Quartararo หมายเลข ยี่สิบ นะครับแล้วก็ Morbidelli ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะมาแข่งตามนัดแน่นอนนะฮะซึ่งตรงนี้ขอให้ติดตามจากนี้ไปเลยนะฮะจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนะฮะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ไปงานในวันนั้นนะครับ เรามีประสบการณ์ในการจัด MotoGP มาถึง สี่ ปีแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็จะสร้างเป็น Yamaha Pavilion ใหญ่ทีเดียวนะครับ ในต้อนรับท่านอยู่ที่สนามบุรีรัมย์ ในในงานนั้นท่านก็ได้พบกับรถแข่งที่เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ก็คือ วาย แซด อาร์ นะฮะ เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งเป็นรถแข่งที่ทาง Quartararo และ Morbidelli จะให้แข่งขันด้วย ก็ได้เห็นตัวจริงคันจริงเลยนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องอื่นหลายอย่างมากมายนะที่ Yamaha เตรียมไว้ต้อนรับที่ท่านที่บุรีรัมย์นะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับนักแข่งไทยนะครับ แล้วก็มาชิงมาดูการแข่งการแข่งชิงชัยของ MotoGP กันที่บุรีรัมย์ด้วยกันนะครับ เชิญนะครับ
สำหรับช่วงนี้เวลาก็ไม่พอนะคะ พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ช่วงหน้า Yamaha Fazzio Hybrid Connected มีอะไรมานำเสนอกับคุณผู้ชม เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาที่เราหัวใจเดียวกัน